ไปเที่ยวกันไหม จะไป
เที่ยวชมชิมฟรี เทศกาลงานเงาะโรงเรียนนาสาร 22-31 กรกฎาคม 2554
จังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอบ้านนาสาร เทศบาลเมืองนาสาร และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ขอเชิญเที่ยวงาน เทศกาลเงาะโรงเรียนนาสาร ปี 2554 22-31 กรกฎาคมนี้ บริเวณริมคลองฉวาง อำเภอบ้านนาสาร ชมการประกวดขบวนรถแห่พฤกษชาติ
ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ
แข่งขันเดินวิ่งเพื่อสุขภาพและมินิมาราธอน การแข่งขันเปตอง
แข่งขันการประกอบอาหารคาวจากเงาะโรงเรียน
ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงตำหมูออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ
การประกวดการจัดกระเช้าผลไม้
การปั่นจักรยานท่องเที่ยวสวนเที่ยวไปชิมไป แข่งขันประชันเสียงนกกรงหัวจุก
ตัวพี่ชอบกินตับเด็กพี่ชอบให้เด็กกินตับกินตับมาตั้งแต่เด็กให้แร่ธาตุเหล็กน้องคงเข้าใจ
แข่งขันกินผลไม้
ของหวานของมันของคาวไม่เอาไม่เอาพี่สะบัดก้นใส่ถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายก่อนนอนครั้งใดต้องได้กินตับ
แข่งขันเต้นแอโรบิก To be number one
ตับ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 โอ้
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป
การประกวดธิดาเงาะโรงเรียนนาสารประกวดคนสวยสีนาสารและขวัญใจชาวสวน
ไปกับพี่แล้วสบาย
เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 
ประกวดสวนผลไม้ การจำหน่ายอาหารพื้นเมือง ท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นน้ำตกดาดฟ้าน้ำตกเหมืองทวดถ้ำขมิ้น อนุสรณ์สถานบ้านช่องช้าง
น้ำลายหกท่า
นิทรรศการของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน สินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน การแสดงบนเวที ดนตรี คอนเสิร์ต
ไม่ทานไม่ลองไม่รู้ตับไก่ตับหมูน้องจะติดใจ
น้
ไม่ต้องเหนื่อยเพราะพี่ทำให้ฝีมือพี่ชายไม่ตามกระแส
วันที่ 13 กรกฎาคม เวลา 9 นาฬิกาพิธีทำขวัญเงาะโรงเรียนและการแถลงข่าวจัดงาน ณ สวนผลไม้ของนายนิรันดร์เพชรรัตน์
ไม่มีโทษแต่โปรดรับทาน กินได้ทุกวี่ทุกวันขอให้บอก
เที่ยวชมชิมฟรีเงาะโรงเรียนชื่อเฟื่อง รวยเหมืองแร่ แทน้ำผึ้งน่าทึ่งปลาเมงยำ เลิศล้ำถ้ำผา เพลินตาน้ำตกสวย งดงามด้วยอุทยาน
พลาดไม่ได้ 22-31 กรกฎาคมนี้ ท่องเที่ยวให้มีความสุข สนับสนุนผลไม้และอาหารพื้นเมืองนาสาร สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของเรา เที่ยวงานเทศกาลเงาะโรงเรียนนาสาร ปี 2554 ของอำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ไปเที่ยวกันไหม จะไป